ฟิตเครื่องยนต์เชียงกงนะครับ ตัวนี้เป็น110นะครับ ตัวคาบูนะครับ กับเจเชียงกงพิษณุโลกครับ ขั้นตอนเป็นไงมาชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับนี่เราใส่โซ่ราวลิ้นนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ ลูกสูบคว้านให้ใหม่นะครับ ผมตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ ผม ตรงนี้จะมีโซ่ราวลิ้นแล้วก็ใส่สลักลูกสูบนะครับ จะมีกิ๊บล็อกด้วยนะตรงนี้ เรียบร้อยครับ เอาค้อนยางตอกเข้ามานะครับ ผม หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราตั้งลูกสูบขึ้นสุดไว้เลย แล้วก็จะมียางกลิ้งกลางตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ของใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ยางกลิ้งกลางเข้าไปนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะมีน็อตนะครับ เบอร์8หรือเบอร์10ก็ได้ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตรงตีนเสื้อสูบนะครับ ผม นี่หลังจากนั้นอัดให้แน่นนะครับ ผม แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะครับ นี่เราจะมาใส่ฝาสูบอีกที ใส่ประเก็นฝาสูบเข้าไปก่อนเลยนะครับ ผมทำตามกันได้เลยนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนซีลแกนเกียร์ให้นะครับ กับซีลสเตอร์นะครับ2ตัวนี้แล้วก็ซีลสตาร์ทเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ใส่ฝาสูบเราฟิตให้เรียบร้อยนะครับทำบ่าทำวาล์วให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปครับ ตรงนี้จะมีน็อตกับแหวน4ตัว ตรงนี้จะมีน็อตเบอร์8อีกตัวครับ ตรงนี้ก็ขันปอนลงมา หลังจากนั้นนะครับเนี่ยอัดปอนให้หมด4ตัวนะครับ ผม หลังจากนั้นมาใส่เฟืองแคมนะครับ เพื่อจะตั้ง mark นะครับ ผม เนี่ยลูกสูบอัดสุดนะครับ แล้วก็ข้างบนจะมี mark โซ่ราวลิ้นอยู่นะครับ ก็อัดน็อตเบอร์8เข้าไปได้เลย นี่แล้วก็จะมาไล่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แกนดันโซ่นะครับ ตรงนี้ เนี่ยลองไล่ดูนะครับ เราลองไล่แล้วไม่ดีนะครับ ไม่ดีเดี๋ยวเรา ไม่ดีเราเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวชุดแกนดันโซ่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลยครับ ทั้งชุดเลยเนี่ยเอาออกมานะครับ ตัวนี้ไล่แล้วเดี๋ยวจะมีเสียงได้นะครับ นี่ จัดไป1ชุด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์110คาบูนะครับ รักษาง่ายนะครับกำลังดีนะครับ ตัวนี้นี่ใส่ชุดใหม่ไปเลย ยกชุดนะครับ ก็มีสปริงแล้วก็น็อตให้พร้อมนะครับ ตรงนี้มาไล่ใหม่นะครับ แล้วก็เอาน้ำมันหยอดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอามือแยกๆถ้ายังไม่มาแล้วก็จะมาถอดเบอร์10ข้างล่างนะครับ เปิดออกมานะครับ แล้วก็เอาน้ำมันอัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวแข็งเอง เราต้องไล่ให้ตึงเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ตึงตอนประกอบเดี๋ยวจะมีเสียงนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ฝาครอบไปฝาครอบโซ่ราวลิ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นหัว taper นะครับ เป็นเนี่ยครับ2ตัวตอกให้แน่นครับ แล้วก็ใส่จานไฟเข้าไป ตรงนี้จะมีน็อตเบอร์14นะครับ อัดพร้อมแหวนนะครับ ผม จากนั้นฝาครอบตามไฟตามไปเลยครับ พร้อมน็อตเบอร์8นะครับ รอบตัวเขานะครับ ผม นี่ไล่อัดไปเลยนะครับ สำหรับเจเชียงกงพิษณุโลกครับ ก็เป็นอะไหล่มือสองแล้วก็งานซ่อมบำรุงงานยิงทรายนะครับ ผม เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม เครื่องยนต์ลูกนี้ นี่โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยครับ เรียบร้อยแล้ว ประกอบเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรายกไปเลยครับ ยกไปลองกับโครงที่เราไว้ test เลยนะครับ นี่โครงนี่ไม่มีเปลือกอะไรเลย ยกขึ้นมานะครับ ผม โครงนี้สำหรับทดสอบเครื่องยนต์ที่เราทำการประกอบใหม่นะ ตรงนี้จะมีน็อตแท่นเครื่องทั้งหมด2ตัวนะครับผม ต้องอัดให้แน่นเลยนะน็อตแท่นเครื่องตรงนี้ต่อสายไฟให้เรียบร้อย ไล่ใส่ท่อใส่คาบูนะครับผม
เครื่องยนต์นะครับอันนี้110ตัวคาบูนะครับผมเป็นเครื่องที่เราประกอบกันเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันครับเดี๋ยวให้น้องเป็นคนทดสอบว่าเป็นไงนะครับผม นี่เบิ้ลหน่อยเบมเดี๋ยวออกตัวไปเลยเครื่องลูกนี้แหละ <laughs> กล้านะครับประมาณนี้ สำหรับเครื่องยนต์นะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไหล่เชียงกงอะไหล่ใหม่หรือว่าจะเป็นงานยิงทรายงานซ่อมบำรุงนะครับที่เจเชียงกงพิษณุโลกนะครับผมก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับแวะเวียนกันเข้ามาได้เนี่ยครับแล้วก็จะเป็นเครื่องนี้ ที่เพื่อนๆหาอยู่นะครับจะเป็นเครื่อง110คาบูนะครับผมเนี่ย ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับผม